ก่อนหน้านั้นมีนักเศรษฐศาสตร์หลายคนรวมถึงโจเซฟ สติกลิตซ์นะนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบล บอกว่าแนวคิดของทรัมป์เนี่ยมันดูไม่สมเหตุสมผล ในทางเศรษฐศาสตร์ แล้วก็ทรัมป์กำลัง ยิงขาตัวเองคือทำร้ายตัวเอง เพราะว่าการทำแบบนั้นหมายถึงการฉุดให้ภาคการผลิตในอเมริกาเนี่ยกลับไปสู่ยุค 40 ปีที่แล้ว โจเซฟ สติกลิตซ์บอกว่าทำแบบนั้นก็คือการให้อเมริกากลับไปอยู่ยุค 40 ปีที่แล้ว ตอนที่อเมริกายังมีบทบาทสำคัญในฐานะผู้ผลิต สินค้าอุตสาหกรรม ก็คือผลิตเสื้อยืด ผลิตแก้ว ผลิตอะไรต่างๆนานาแต่ก่อนมันอยู่ในสหรัฐนะ แต่ใน 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ฐานการผลิตมันออกจากสหรัฐ เพราะว่า อันที่ 1 ต้นทุนถูกกว่า อันที่ 2 มันคือ globalization นะ การทำความร่วมมือข้อตกลงทางการค้าเสรีนะ แล้วสหรัฐก็ไม่ต้องทำอะไรที่ตัวเองทำได้ไม่ดีเข้าคนอื่นนะ การผลิตสินค้าอุตสาหกรรมที่มันเยอะๆเนี่ย ผลิตสหรัฐเนี่ยมันแพง ต้นทุนแพงนะ มาให้แถวจีน เกาหลีใต้ ไทย มาเลเซียถูกกว่า แล้วที่ 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่มีการกระจายการผลิต จีนเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของการผลิตไปเรียบร้อยแล้ว สินค้า ของเศรษฐกิจใหญ่ 4 ชาติในโลกรวมกันยังไม่เท่าจีน ก็คือสหรัฐญี่ปุ่นเยอรมนีเกาหลีใต้ ผลิตรวมกันยังไม่เท่าจีนผลิตได้นะ เพราะฉะนั้นความหวังที่ทรัมป์จะเอาฐานการผลิตกลับมาสหรัฐ เป็นเรื่องที่เหลวไหลโดยสิ้นเชิง แล้วก็เป็นการย้อนยุค โจเซฟ สติกลิตบอกเนี่ยนะคะว่า ประเด็นและปัญหาของทรัมป์ก็คือว่าทรัมป์เนี่ยไปหมกมุ่นอยู่กับสินค้า ที่มันจับต้องได้ที่เรียกว่า goods นะ goods ก็คือพวก อะไรที่เราจับต้องได้ที่เราเห็นนะข้าวโพด ยางพารา เสื้อ คอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยแต่ทรัมป์ ไม่ได้พูดถึงสิ่งที่สหรัฐทำได้ดีมากในช่วง 4 ทศวรรษที่ผ่านมา ก็คือสินค้าภาคบริการ แล้วตัวเลขขาดดุลที่ทรัมป์อ้างเนี่ย มันครอบคลุมเฉพาะสินค้าที่มันจับต้องได้ แต่ไม่รวม สินค้าในรูปแบบบริการ ทั้งที่ในยุคนี้เนี่ยบริการเป็นองค์ประกอบสำคัญของเศรษฐกิจสหรัฐ เพราะอะไร เพราะปัจจุบันสินค้าที่ผลิตได้เป็นชิ้นๆแบบนี้จับต้องได้เนี่ย มันคิดเป็นแค่ 10% ของ GDP สหรัฐ อีก 90 เนี่ยมันเป็นสินค้าภาคบริการ ภาคบริการมันอยู่ในรูปแบบไหนบ้าง การท่องเที่ยว การศึกษา สุขภาพ แต่ทรัมป์ไม่พูดถึง นอกจากไม่พูดถึงแล้วเนี่ยกำลังทำลายด้วย